คนที่สิบสามนะครับผ่านไปครึ่งทางกว่าแล้ว ทิวท้ายเหมืองนะครับ ยืดเส้นยืดสายนิดนึงครับพี่เทพ
ทิวท้ายเหมือง ท้ายเหมืองนี่เป็นตำบลเหรอ อำเภอ อำเภอท้ายเหมือง
อำเภออำเภอท้ายเหมืองนะครับ ถ่ายรูปไปที่ระลึกนิดนึง ดูแก อาการตื่นเต้นนะดูออกเลยครับ ธรรมดาไม่ต่อแต้มครับเล่นเท่าๆไปเลยครับ
นักกีฬาบอกว่าเราจะชมกันยาวๆเลยนะไม่ต้องพักเลย
บอกแต้มไม่ต้องต่อกันครับ
เดี๋ยวไม่ทันเมนูเลย
แก้วเยติสามใบของ เอฟ ยังอยู่ครบนะครับยังไม่มีใครเอาชนะ พี่เทพเราได้เลยสงสัยต้องเดือดร้อนผมแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ขอไม้หน้าสามสักอันนะ <laughs> จูงดามไปกินนะครับโอ้สวยงามครับ ดูข่าวลูกนี้นิดนึง พี่ดีเจลงไปแทงเลย
ทิวทำอะไรดีเนี่ยเราเปิดกันมา
<laughs> อายเขาครับอย่าให้ผมอายไปกว่านี้เลย อยากเห็นผมแทงกับพี่เทพ ไม่ได้หรอกครับ <laughs> ผมแทงเฉพาะรายการใหญ่ๆนะครับ <laughs> แทงไม่เป็นผมดูเป็นอย่างเดียวครับ
โอ้โหทำไม้ต้องไปอย่างนั้นนะ
โอ สวย อ้าวแดงลูกทางนี้ทางซ้ายนะครับเป็นอุปสรรคนิดนึง เอาไปแนบได้ไหม จะเล่นดำเนี่ย พอเราพาอย่างนี้ก็จะแทงอีกทางนึง อืมเนี่ยครับ
ยังอยู่ทิวยังอยู่ยังอยู่
นะครับสตาร์นะครับลูกข้างชิ่ง
อ่ะสองแดงหัวโต๊ะไปคน
ไม่ง่ายครับ
เร็ว
จัดไปทีครับทิวท้ายเหมืองแม่ฉายา โอ้โห ตังชมพูขาววิ่งไปหาแดงพอดิบพอดีแล้วอย่างนี้ ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา ตั้งให้ขาดไว้นิดนะ หรือว่าสกรูแล้วไม่ถอย เอาดีๆ เกาะตาชัยอำเภอท้ายเหมืองน้ำใสสวยมากโอ้พี่สมนเคยไปเที่ยวนะครับท้ายเหมือง อ้าว เวไหนเนี่ย แม่แกออกทางนี้เขายังเช็ดได้ครับบางสักนิดนึง งานแข่งที่ไหนเป็นการแทงโชว์ครับแทงโชว์กับ เอฟ ซี ที่จังหวัดพังงาครับพี่บุญหลงที่โต๊ะ The Hunter Snooker and Academy นะครับจัดการแข่งขันเลย บอสเอกพังงาครับใส่รองเท้าแตะกางเกงขาสั้น
แล้วก็สำหรับตอนนี้เป็นทางคุณนนท์ห้าแยกฉลองนะครับคุณนนท์
สบายๆครับรายการนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ขอให้ใส่เสื้อผ้ามาแล้วกันจะมาตัวเปล่าเล่าเปลือยมันก็เกินไปนะครับ สวมใส่มาสักนิดนึงก็แทงได้แล้วครับ ก็
จะกิน
เหมือน ช่วยค่าสนับสนุนพี่เทพแล้วนะได้มีค่าเครื่องบินกลับไปแข่งที่อังกฤษนะ คนละพันหลุดมา
จะกินอร่อยเลย
เหลืองต่อเหลือง น้ำหนักเป็นไง แกขี้เกียจนะครับจะแกจะเอาขาวมาไว้ตรงนั้นนะไม่อยากเดินนะ พอแทงมากๆแล้วต้องประหยัดพลังงานเนี่ย ไม่ถึงห้านาทีอะดูแล้วคู่นี้ น็อกก่อนครบยกห้าอีกแล้ว แต่มีโกปุ้มคนเดียวนะที่สู้ถึงดำนะครับคนอื่นยังไม่ใกล้เคียง รายการที่ชบาแข่งครับพี่ <laughs> ร่วมสนุกกับพี่ๆน้องๆครับ หนุ่มกลางใช้เล็บ ใช้มือถึงก็สูงยาวเข่าดีครับเอฟนี่ สูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนนะโอ้ลูกนี้เหลือรับประทานครับดู บางฉิวเลยนะ เขาเป็นคนที่ส่งคิวเร็วนะครับ
เวียนหัวมากเลยครับผม เยี่ยมครับผม
รวดเร็วนะครับ
ขอบคุณน้องทิวมากครับ
ก็ทิวไทยเหมืองสู้ได้ถึงยกสี่นะครับ
นนท์ห้าแยกฉลองครับ